เรื่องในภาวะโลกร้อนเนี่ยมันก็มีเทปสัญญาข้อตกลงระหว่างนานาชาติขึ้น ว่าทุกประเทศเนี่ยต้องช่วยกันนะไม่งั้นโลกจะร้อนคุณต้องมีพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเข้ามา โลกมันถึงจะได้ลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ย ในโฆษกก็กล่าวเนี่ยให้โลกมันลดความร้อนลง เพื่อจะรักษาโลกนี้ไว้ให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะจะอยู่ใน ล้านปีมา สมมุติว่างี้ สมมุติว่างั้น อ้าวแล้วมันก็เขาก็มีมติประชุมกันที่ทั่วโลกเลยว่าอ้าวโอเคนะ ต่อไปนี้นะสมมติคุณประเทศคุณ มีใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลเผาน้ำมันเผาแก๊สเผาอะไรบ้าบอคอแตกเนี่ย เท่าไหร่คุณต้องชดเชยล้างความผิดคุณเพื่อการสร้างพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ นานาชาติตกลงรัฐบาลไทยก็ไปเซ็นกับเขาด้วย โอเคผมเห็นด้วยผมเอาด้วย
แล้วตอนนี้ความนิยมหรือว่าการรับรู้ของคนทั่วไปในเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เราพยายามส่งเสริมนะฮะเราพยายามเผยแพร่ได้มากสุดจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวในเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ฟาร์มคุณคีย์ไปจากเน็ตแป๊บคุณก็หาเจอ
แต่ในแง่ความเชื่อมั่นความแบบ อย่างคนในท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับเรานะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วนอกจากไม่เสียหายแล้วเขาจะได้ความเจริญเข้ามาเห็นไหมฮะ
อืม
บ้านถ่อนก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นใครก็มานักท่องเที่ยวใครก็แวะมาดูอะไรหรือมีผู้ใหญ่มา ความเจริญก็เกิดขึ้นคึกคักอย่างน้อยการก่อสร้างเขามีคนเราก็จ้างคนงานท้องถิ่นเนี่ย300-400 500 คน ก็ได้จบโครงการแล้วเราทำงานต่อเราก็มีงานมูลสาก็จ้างเข้ามาจากบ้านเขาก็มีรายได้ขึ้นมาแล้วเขาไม่มีเสียมีแต่ได้กับได้ อย่างน้อยไฟฟ้าระบบไฟฟ้าในบริเวณหน้าบ้านเขาเนี่ยบ้านถ่อนเนี่ยก็มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะเพราะมีโรงไฟฟ้ามาเสริม
เงินที่เราได้จากกฟผค่ะคิดเป็นเขาคิดเป็นยังไงคะหน่วยละเท่าไหร่ที่
ผมอย่างนี้ครับการได้ไฟฟ้าจากการขายไฟฟ้าจากกฟผเนี่ย เขามีกติกาอยู่ตามนโยบายรัฐบาล การระบบไฟฟ้าแบบนี้เป็นไฟฟ้าที่ยังแพงอยู่ คือถ้าเราทำมาแล้วเราก็ไปขายกับ ไฟฟ้าเหมือนกับโรงไฟฟ้าทั่วไปเราก็จะขายไม่ได้เพราะว่าทุนมันการก่อสร้างมันสูงกว่าเขา รัฐบาลเองก็อยากจะเห็น ไอ้โครงการพวกนี้มันเกิดขึ้น นะฮะเรื่องพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการที่จะมาจูงใจ ให้เอกชนเนี่ยเข้ามาทำงาน นะฮะเอ้าทำไมรัฐบาลไม่ทำเองรัฐบาลทุกคนทุกประเทศก็ทราบอยู่แล้วไม่มีตังค์ขอที่ จนเอกชนรวยรัฐบาลแน่ทุกประเทศในโลกนี้ถูกไหมครับเขาก็ทำงานจะ encourage คือกระตุ้นให้ เอกชนมาลงทุนก็ต้องมีเงื่อนไขไปแล้วอ้าวหนึ่งให้ BOI 10 ปีทุกอย่างนะฮะ ไฟฟ้าเนี่ยเขาขายคุณขายหน่วยละทุก4 บาทเขามี adder ให้อีก8 บาท ก็แปลว่าเราขายได้12 บาทถูกไหม
อืม
2 บาทต่อ
ต่อ1กิโลวัตต์อาวหรือ1กิโลวัตต์1 unit นะเดี๋ยวเป็นบ้านเราใช้อ่ะ
หนึ่งกิโลวัตต์อาวอ่าค่ะ
บ้านคุณก็คงใช้ กิโลวัตต์อาวละ ประมาณ4 บาท5 บาทแล้วแต่3 บาท4 บาทแล้วแต
อื่ม
เวลาถูกไหมฮะเรียกว่าเป็นหน่วยละ